สวัสดีครับผมร้านช่างเบิ้มไฟเบอร์รังสิตครับ วันนี้ส่งงานอีกหนึ่งหลังครับนาวาร่าสี่ประตู คันนี้หลังคาพร้อมกระจกบานสไลด์นะครับผมคันนี้ หลังคาพร้อมกระจกบานสไลด์ ขอขอบคุณคุณลูกค้าด้วยนะครับที่ไว้วางใจทางร้านเรา ลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามานะครับ ชอบกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ